ฉันว่านะแกเลิกติดต่อกับสารวัตรเถอะ ถ้าแกไม่เลิกกับเขาระวังจะโดนเสียเก็บแล้วก็ต้องไปรักกันชาติหน้าแทนนะคะ
แล้วถ้าฉันหนีจากเสียไปอยู่กับสารวัตรเลยอะพี่ว่าเขาจะปกป้องฉันได้ไหม
นี่แกเมายาสลบปะ ฮะ แกจะบ้าเหรอสารวัตรอ่ะเขามีตำแหน่งใหญ่โต ผู้หญิงที่เข้าหาเขาเนี่ยก็มีแต่พวกไฮโซลูกท่านหลานเธอดาราก็มีละเขาอะไม่มาเอาผู้หญิงอย่างเราหรอกอย่า
เขาดีกับฉันมากเลยนะ
เพราะเขาเป็นคนดีค่ะเขาดีกับทุกคน ตื่นค่ะหนู โอ้ ทีแรกกูก็นึกว่าน้องกูเนี่ยเป็นคนเลิศเลิศเชิดเชิดที่ไหนได้หลงผู้ชายหัวปักหัวปั๊มหน้ามืดตามัว ฟังให้ดีนะอีทอง ถ้าแกไม่ได้คบกับผู้ชายคนนี้ แกไม่ตายหรอกแต่ถ้าแกคบกันแล้วก็ แกอาจจะตายได้ค่ะ